คลิปนี้นะครับจะเป็นการฝึกแบบฝึกหัดในคอร์ด D major นะครับผมก็แต่ละคอร์ดก็จะอาจจะยกนิ้วหมดเลยนะครับผมแล้วก็จะมีความห่างของคอร์ดนิดนึงนะครับก็จะมี B minor G แล้วก็ F sharp แล้วก็ เอ เซเว่น นะครับอาจจะยากสำหรับมือใหม่หลายๆคนนะครับแต่ฝึกจ้าๆก่อนพร้อมไป B minor หนึ่ง สอง สาม สี่ค่อยๆเปลี่ยนครับ G หนึ่ง สอง สาม สี่ F sharp จ้าๆครับหนึ่ง สอง สาม สี่ เอ เซเว่น หนึ่ง สอง สาม สี่ค่อยๆฝึกจ้าๆครับถ้าเขาคล่องปุ๊บมันจะออกมาดูแบบที่สมบูรณ์มากอ่ะมาดูกันป้าย B minor หนึ่ง สอง สาม สี่ G หนึ่ง สอง สาม สี่ F sharp หนึ่ง สอง สาม สี่ เอ เซเว่น หนึ่ง สอง สาม สี่ ค่อยๆฝึกวนไปนะครับเอาจนคล่องเนาะบอกกองคล่องแล้วก็ค่อยเพิ่มความเร็วขึ้นนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม